เบิร์ดโผล่ท่าเรือกลางดึก แตงโมจากไปแล้ว ห้า เดือนแต่คิดถึงไม่จางหาย ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นเวลากว่า ห้า เดือนแล้ว กับการจากไปตลอดกาลของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ หลังจากพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แม้เธอจะจากไปแค่เพียงร่างกาย แต่เรื่องราวของเธอยังคงอยู่ในห้วงความทรงจำของใครหลายคน โดยเฉพาะหนุ่มเบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการ อย่างล่าสุดเบิร์ดเทคนิคก็ได้ขับรถไปหาแตงโมที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง พร้อมนั่งเงียบๆด้วยความรักความคิดถึง ปล่อยเสียงหัวใจล่องลอยไปกับสายน้ำสายลม พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า It's been five months I miss you so much at melon p official โดยมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ว่า ความคิดถึงคนที่ไม่อยู่แล้วมันทรมานมาก เศร้าตามอีกแล้วเป็นกำลังใจให้นะ รู้นะว่าพี่เบิร์ดคิดถึงแตงโม มันทรมานการมีชีวิตที่เหลืออยู่ไม่มีคนรักเคียงข้าง สู้ๆนะ ความรักไม่เคยหายไปจากใจ พี่แตงโมโชคดีมากๆที่มีผู้ชายที่อบอุ่นคอยอยู่ข้างๆ คิดถึงพี่โมใช่ไหมคะ สู้ๆนะคะ